สวัสดีครับ สวัสดีครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอร้องกวางนะครับจังหวัดแพร่ก็อยู่ในสวนของอาจารย์เอกสิทธิ์ใช่ไหมฮะอาจารย์เอกสิทธิ์ตัวนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วถือว่าเป็นไม้เศรษฐกิจที่แพงนะครับราคาแพงเป็นอันดับต้นๆนะฮะของไม้ที่แพงที่สุดในโลกมีสามชนิดไม้ที่แพงที่สุดในโลกนี่อันดับหนึ่งในสาม
ครับ
ตัวนี้นะคือว่าสุดยอดเป็นไม้สกุลพยุงตระกูลพยุงแต่เป็นพยุงสายพันธุ์จีนแล้วก็สายพันธุ์เวียดนาม วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่จังหวัดแพร่นี่คือสุดยอดของจังหวัดที่ทำไม้นะครับแต่รู้ไหมว่าไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยคือตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปอนาคตนะฮะจังหวัดแพร่ก็ต้องหันกลับมาทำตัวนี้เหมือนกันไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยและตลาดจีนมีความต้องการมากที่สุดเราไม่ได้ทำไม้เพื่ออที่จะขายในประเทศไทย
ครับ
จังหวัดแพร่ตอนนี้ที่ทำคือเยอะที่สุดเป็นไม้สักใช่ไหมฮะ
ครับ
จะเป็นไม้สักไม้สักไม้ไม้แบบเมื่อกี้ผมเห็นไม้ยางนา
ไม่ยังหนา
ยางนาก็ทำ ยางนาก็ทำสักก็ทำมีไม้อะไรครับทำเยอะๆหน่อย
จำช้า
ฉำฉาไม้ฉำฉาก็ทำใช่ไหมฮะ
ครับ
ปกตินี่ฉำฉานี่แถวลำปางนะทำเยอะนะแต่ว่าตอนนี้แพร่ก็เยอะ
บ่มีละ
เขาว่าเขาเอามาจาก
ต้นไม้ต้องไปเอาต่างจังหวัดละ
จากลำปางแล้วแหละ มาทำแล้วก็ส่งที่ลำปาง
อ๋อ อ๋อเอามาทำที่นี่แล้วไปส่งลำปาง
ฮะ
แต่ต่อไปในอนาคตนะครับบอกเลยว่าไม้ไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงสุดเนี่ยไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยและจีนเนี่ยพันสี่ร้อยล้านคนรอซื้อเราอยู่รอซื้อเราอยู่รอซื้อไอ้ตัวนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือใบนะฮะแล้วก็ลำต้นนี่ของไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ปลูกมาของอาจารย์เอกสิทธิ์เนี่ยปลูกมาประมาณสักสามปีครึ่งได้นะน่าจะ
ไปปีหกหนึ่งอ่ะ
ปลายปีหกหนึ่งอ่าโอ้โหเกือบสี่ปีแล้วนะครับเนี่ยเกือบสี่ปีนะท่านผู้ชมแต่นี่ก็คือปลูกแบบสวนป่าธรรมชาติ
ครับ
คือไม่ได้ว่าใส่ใจอะไรเยอะแยะนะครับไม่ใช่ปลูกแบบเป็นที่ใส่ใจอะไรเยอะแยะก็ปลูกร่วมกับไม้อย่างอื่นเยอะแยะเลยฉำฉาก็มีนะครับในในเขตนี้อันนี้คือสวนป่าอาจารย์ครับตัวนี้ตัวนี้ปลูกยากไหมฮะ
สักก็มี ไม่ยากครับ
ไม่ยากเลยนะปลูกไปก็ติดแล้วจบ
ครับแล้วผมก็รดน้ำอยู่ตลอดเนี่ยสายน้ำเนี่ยสายยาง
อ๋อก็ก็ก็ลดช่วยนะฮะเมื่อกี้เราเจาะนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเจาะต้นนี้ก็มีแก่นแล้วนะครับมีแก่นแล้วเมื่อกี้เราไปเจาะหลายต้นเลยมีแก่นก็แสดงว่าบอกเลยนะครับว่าที่จังหวัดแพร่เนี่ยจังหวัดแพร่นะครับตำบลอะไรฮะ
รดน้ำ ตำบลน้ำเราครับ
ตำบลน้ำเรา
อำเภอร้องร้องกวางจังหวัดแพร่
อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่อันนี้เข้าแก่นแล้วนะครับเพราะเพราะฉะนั้นเราไล่มาละว่าเออพะเยาก็เข้าแก่นแล้วเมื่อวานไปพะเยาวันก่อนอยู่ที่น่านน่านก็เข้าแก่นละไอ้ต้นปลูกมาสามปีครึ่งเนี่ยสามปีครึ่งที่น่านนี่เข้าแก่นโหหลายสวนมากหลายสวนมากเข้าแก่นในหลายอำเภอเลยนะครับภูเพียงเข้าแก่นแดงแป๊ดเลย แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะปลูกกลางแจ้งกลางแจ้งคือแดดจัดหน่อยถ้าแดดจัดหน่อยเนี่ยแก่นแก่นไม้มันจะออกดีมากแล้วแล้วที่บอกว่าเมื่อกี้นะครับที่บอกว่าเกษตรกรนะฮะเกษตรกรเนี่ยต่อไปจะปลูกตัวนี้เป็นล่ำเป็นสันเลยแล้วก็ขายให้คนจังหวัดแพร่เนี่ยเพราะจังหวัดแพร่เนี่ยมีฝีมือในเรื่องของการทำเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ไม้นะครับเฟอร์นิเจอร์ไม้แต่ถ้างานแกะสลักนี่ต้องลำบากแต่ก็วัตถุดิบเนี่ยคือต้องมาจากที่นี่แหละ
ครับ
แล้วต่อไปนะครับไม้ชนิดนี้บอกเลยว่าเขาไม่ได้ขายเป็นต้นนะ เขาขุดทั้งรากทั้งเง่าเพราะตัวนี้มันแพงมากแพงแพงไปยันเง่ามันเลยนะครับอันนี้คุณหมอนะฮะคุณหมอครับตัวนี้ไม้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคุณหมอมีคนปลูกหลายคนไหมฮะที่นี่
ก็ที่นี่ก็คือเหมือนผมหมอชาลีกับเอกสิทธิ์แค่นั้นแหละฮะ
อ๋อครับผมอันนี้คือเขาเรียกแนวหน้า
ครับ
แนวหน้าก็เราลองของใหม่ๆลองของใหม่ๆก็ศึกษามาน่าจะศึกษามาพร้อมๆกันนะฮะกับอาจารย์เอกสิทธิ์
ครับ พร้อมกันนะวันเดียวกันนะมาวันเดียวกัน
เพราะว่า พ่อเนี่ยคือแกจะเปิดอยู่ ยูทูบ อยู่ตลอด
ครับผม
แล้วแกเห็นปุ๊บแกก็ชวนผมไปเลยหมอชลีไปสามคนไปเอาเลย
อ๋อไปกันสามคนเลยไปดู
ไปเอาเลยครับไปเอามันเลยละ
ไปที่จังหวัดน่านเลยเพราะมันใกล้นะนิดเดียวถึงจังหวัดน่านละ
ฮะ ไปเอามาเสร็จก็มาปลูกเลย
ปลูกเลยนะอ่าแล้วแล้วมันโตแบบนี้นี่คือโอเคไหมถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่น
โอเคครับ
ก็โอเคฮะโอเค
โอเคนะก็ไม่ได้ว่าถึงขั้นโตช้าเนาะ
โอเคดี
นี่ขนาดยังมันบ่ได้อยู่ใจใส่แต่ใด
ครับ
ครับ
เพราะว่าผมมัน
นะครับปลูก
มันมีไม้สักขายลงไม้มันเลยไม่ค่อยมีเวลา
แล้วทิ้ง
ครับผม
แต่แกก็มาดูเรื่อย
ครับ
แกก็มาตัดหญ้าแกก็มาตัดหญ้านี่ก็ตังตัด
อ๋อของของอาจารย์ก็ทำธุรกิจไม้ด้วยเป็นเป็นโรงเลื่อยใช่ไหม
ครับ ครับลงเรื่อยไม้สัก
โรงเลื่อยเลื่อยเลื่อยไม้สักเลย
ไม้สัก
โอ้โหมหาศาลเลยต่อไปไม่แน่นะต่อต่อไปก็จะเป็นโรงเลื่อยไม้ฮวงหัวลี่นะเพราะว่าคนเริ่มปลูกกันเยอะแล้วนะตอนนี้ประมาณห้าหกล้านต้นอ่ะ
พวก แถว แถวเมืองลีพวกอะไรพวกมึงมึงมาลงนาน้อยก็มาเอาที่เนี่ย
อ๋อแล้วครับ
เพราะว่าที่น่านมันมันไปไกลแล้วมันแพง
ครับผม
ที่นี่มามันถูก
อ๋อใกล้
มันมันขึ้นทางห้วยห่มเนี่ย
อ๋อใกล้เลยตรงนี้เป็นทางลัด
ไปออกบ้านตั้งเวียนนี่ครับไปเลยใกล้
ครับ ทางลัดเลยโอเคครับไอตัวตัวนี้นะครับบอกเลยว่ามันจะเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับของประเทศไทยและจังหวัดแพร่เนี่ยเป็นจังหวัดที่ทำไม้กันเยอะมากต่อไปนะครับแพร่นี่คือจุดศูนย์รวมเลยจุดศูนย์รวมของไม้ฮวงหัวลี่จากทั่วประเทศจะเราจะต้องมาแปรรูปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ที่นี่นะก็คือว่าอ่าเดี๋ยวอาจารย์ทางจีนนะทางจีนทางเวียดนามคือหงมู่เนี่ยเราทำร่วมกับคนจีนคนเวียดนามซึ่งเขาทำตัวนี้อยู่แล้วรู้ไหมครับว่าเก้าอี้ที่จังหวัดแพร่ทำจากไม้สักราคาเท่าไหร่ที่ถามคุณหมอเมื่อกี้
ก็ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไป
เก้าอี้ตัวละสองร้อยห้าสิบ ทำจากไม้สักใช่ไหมแต่ถ้าเก้าอี้ที่ทำจากไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้นะครับตัวละห้าแสนบาทชุดหนึ่งนะโต๊ะกินข้าวชุดหนึ่งเนี่ยมูลค่าในหลายล้านบาทนะหลายล้านบาทครับแล้วเฉพาะโต๊ะมันเนี่ยสามล้านแล้วเก้าอี้เนี่ยตัวละห้าแสนคือมันแพงมากที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่ายกมาเองนะคือผมไปดูจากของจริงไปดูที่อ่าดูดูที่ประเทศจีนเลยเมืองไหโขนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของเกาะไหหลำนะเกาะไหหลำซึ่งเป็นต้นกำเนิดของไม้เนี่ยแหละที่เขาไปขายกันไม่ขายกันที่ตรงนี้แหละ
ใช่
ไปขายกันนะไม้ตัวเนี้ยแล้วไปดูตรงนั้นนะครับเก้าอี้ตัวหนึ่งเนี่ยติดราคาไว้เลยหนึ่งแสนหยวน หนึ่งแสนหยวนก็ห้าแสนกว่าบาทอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับหลายๆท่านก็รู้เนาะรู้ที่เพราะว่าดูตาม YouTube ที่ผมพาไปดูนั่นแหละคือผมเนี่ยเป็นคนพาไปดูพาทั้งเกษตรกรทั้งประเทศไทยที่อาจารย์ปลูกที่คุณหมอปลูกเนี่ยก็เพราะว่าผมพาไปดูนั่นแหละเห็นแบบนี้ของจริงแล้วแต่ว่าเราก็อยากจะมาปลูกทดสอบในในแปลงของเราว่ามันโตได้ดีไหมถามว่าแพงไหมแพงทุกคนรู้แหละว่ามันแพงแพงแน่นอนแล้วเรื่องตลาดก็มีตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับที่ผมมาวันนี้นะที่ผมมาเนี่ยที่จริงแล้วบริษัทเราเป็นบริษัทรับซื้อไม้นะรับซื้อไม้ไอ้ตัวนี้แหละไม้ฮวงหัวลี่แล้วส่งออกไปจีนเราก็มีบริษัทหงมู่ไชน่าเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเรานะครับอยู่ที่ประเทศจีนแล้วจดทะเบียนในประเทศจีนแล้วเป็น ทีมงานนี่เป็นคนจีนเลยเป็นคนจดทะเบียนที่นู่นนะครับจดทะเบียนมีทะเบียนพาณิชย์เสร็จเรียบร้อยเป็นจดบริษัทเลยแหละ กับหงมู่ไชน่าก็คือตัวนู้นเป็นเป็นตลาดคล้ายๆที่กระจายสินค้าในประเทศจีน
อ๋อเราเราส่งไป
ใช่แล้วตรงนู้นก็คือเป็นบริษัทเรานี่แหละเป็นบริษัทเราที่นู่นแต่ผลิตก็คือบริษัทเราเหมือนกันผลิตก็คือหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเป็นคนผลิตรวบรวมนะครับแล้วก็ทำไม้ที่คุณภาพดีคราวนี้การที่จะส่งไปจีนเนี่ย เราไม่ได้ส่งไปทั้งท่อนแบบนี้นะเราส่งไปนี่คือเราเอาเฉพาะแก่นไม้เพราะฉะนั้น ยังมีงานนะครับที่จังหวัดแพร่ต้องทำอีกเยอะแยะนะครับในอนาคตอันใกล้เนี่ยไม่ไกลเพราะว่าตอนนี้ปลูกไปนี่หกล้านต้นแต่ที่จริงปีนี้นะครับเราก็วางแผนว่าปีนี้ปีหน้าปีต่อไปเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าสิบล้านต้นนะฮะที่จะปลูกปลูกกันไปเนี่ยสิบปีข้างหน้าเนี่ย มันเก็บแน่นอนเก็บขายแน่นอนส่งยัดตู้คอนเทนเนอร์ส่งไปจีนนั่นแหละ ก็มันเป็นทางเลือกใหม่นะครับของเกษตรกร ปลูกที่ไหนก็โตแล้วเข้าแก่นเนี่ยไล่ไปไล่มานะครับเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยมันจะมีที่เข้าแก่นทุกจังหวัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีสองปีนี้เฉพาะส่วนนี้เมื่อกี้เข้าแก่นเนาะ
ครับ
ชัดๆเลยเราเจาะด้วยกันนะเจาะด้วยกันเรียบร้อยเมื่อกี้ชัดๆเลยแบบแดงแป๊ดเลยนะเมื่อกี้
ครับ ครับ
ครับก็เกษตรกรท่านใดสนใจนะสนใจสอบถามข้อมูลพวกนี้ติดต่อมาได้ทางใต้เพจนี้นะครับใต้เพจนี้หรือว่าคุณหมอครับถ้ามีเกษตรกรทางบ้านเนี่ยท่านใดสนใจเนี่ยให้คำแนะนำได้ไหมเกี่ยวกับไม้หงได้นะครับขอขอเบอร์โทรคุณหมอเลยครับ
ได้เลยครับได้เลย ครับศูนย์แปดหกหนึ่งเก้าหกหกสามห้าสี่
ครับอันนี้ที่ร้องเข็มเนาะสวน
ครับศูนย์แปดหกหนึ่งเก้าหกหกสามห้าสี่
ร้องเข็มตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ
ร้องเข็ม
ใครๆที่อยู่แถวนี้อยากมาดูของจริงอยากเห็นของจริงก่อนว่ามันเป็นยังไงก็ปรึกษาคุณหมอได้
ก็มีคนมาดูนะ
มีคนมาดูใช่ไหม
มาถามว่า นี่มันไม้อะไรวะบอกไม้พยูงแต่พยูงไหหลำของจีน
ครับ
โอ้ มันใบมันเหมือนอะไรนะ เหมือนกับต้นแสมสารอ่ะ เหมือนต้นไอ้
ขี้เล็กป่า
ขี้เหล็กป่าน่ะ
อ่าคล้ายๆ
เขาไม่รู้ว่ามันมีราคา
อูแพงครับตัวนี้พูดง่ายๆท่านรู้เนาะว่าไม้พยุงไทยแพงขนาดไหนถามคนแพร่แล้ว ไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไร
ไม้พยูง
ไม้พยุงแต่ตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นแสดงว่า มันแพงที่สุดในประเทศไทยแล้วตอนนี้เพราะไม้พยุงไทยแพงที่สุดนี่ที่ผ่านมาแต่ตัวนี้มันแพงกว่าพยุงไทยเราไม่ได้เอาราคาในเมืองไทยนะเราเอาราคาที่จีนมาคุยกันเลยนะครับเพราะว่าจีนนี่ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลกจีนนี่พันสี่ร้อยล้านคนและตลาดซื้อไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกและตลาดที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ที่สุดในโลกคือตลาดจีน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีวัตถุดิบของดีๆแบบนี้ทำเป็นผลิตภัณฑ์และส่งไปจีนก็ได้นะครับแค่นี้ก็ก็ร่ำรวยกันละเอาทำให้ชีวิตความเป็นอยู่เกษตรกรนะครับมีทางเลือกแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มเนี่ยสูงจากการที่ปลูกไม้ในสวนเนี่ยหลายๆชนิดเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยไม่แน่ วันหนึ่งนะครับไม่แน่ผมบอกเลยนะครับว่าวันหนึ่งไม่แน่ คนแพร่นะครับหรือคนไทยเนี่ย อาจจะไม่ค่อยอยากจะปลูกไม้อย่างอื่นเลยเพราะว่าตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บ
แพงมันแพงกว่า
แล้วความมันแพงคือใช้เวลาเท่ากันใช้พื้นที่เท่ากันเหนื่อยเท่ากันแต่ผลตอบแทนเยอะกว่า
อันนี้ดีกว่า
แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อาจจะยังไม่เห็นไม่เป็นไรแต่มันเป็นจุดเริ่มนะฮะเป็นจุดเริ่มนี่ถือว่าเป็นคุณหมอเนี่ยกับอาจารย์เนี่ยถือว่าเป็นแนวหน้านะแนวหน้าเลยในในประเทศไทย
เออ อาจารย์นั่นแหละเป็นคน แนะนำ
<laughs>
แกดูใน ยูทูบ เสร็จปุ๊บไปจ้ำหมอชลีไปเราเที่ยวน่าน ไปหาตะโต้งเลยไปเอา
ครับ
มาปลูกเลย
เนี่ยคุณหมอชาลีเนี่ยเคยเห็นผมมาหลายปีแล้วนะเคยเห็นผมมาหลายปีแต่ยังไม่ไม่เคยเจอตัวจริงอะเนาะ
เพราะว่า
แล้วคราวนี้
อาจารย์แกไปอบรมแถวน่านบ่อยอะ
ครับ อ๋อ โอเค
ไปวัดเอ สันติปลูกปรุงคำเนาะ
ครับ โป่งคำ
อ่าแกไปไปไปอบรมอยู่ที่นู่นนะ
อ๋อ ครับสวนผมก็อยู่แถวโป่งคำนะ
ไอ้ไผ่ยักษ์อ่ะ
<laughs> ครับสวนพยัคฆ์ โอเคครับก็สำหรับวันนี้
ถ้าสิบห้าปีก็โหคงใหญ่น่าดู
ใหญ่ครับใหญ่สิบปีที่ขุดขายได้เลย
ฮะ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับขอบคุณคุณพี่ด้วยขอบคุณอาจารย์เอกสิทธิ์ที่ให้เรามาถ่ายทำรายการตรงนี้นะครับจนได้มาเห็นแก่นที่จังหวัดแพร่
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นสวนแรกนะเป็นสวนแรกในจังหวัดแพร่ที่เห็นแก่นไม้
ครับ
ตัวนี้แต่ที่จริงคนปลูกไม่น้อยนะคนปลูกในจังหวัดแพร่เนี่ยปลูกเยอะผมบอกเลยว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสองร้อยจะสองร้อยลาย
ครับแต่ว่าน้ำเรานี่มีแกกับ น้องเข็มก็ของของหมอหมอชลีนี่แหละสองคนถ้าก็เห็นเขาดูแลเดี๋ยวคงมาแหละ
ครับ มาแน่นอนครับอันนี้เข้าแก่นแล้วแก่นไม่มีทางน้อยลงนะถ้าเราเห็นเข้าแก่นปุ๊บเนี่ยแก่นมีแต่จะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีทุกปี
มันได้ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นทุกปีทุกปีคอยดูนะอันนี้มันแค่สามปีครึ่งเนี่ยสิบปีผ่านไปเส้นผ่านตรงกลางสิบนิ้วนะครับรุ่นนี้แล้วรุ่นนี้ ในประเทศจีนนะต้นนึงห้าหมื่นถึงแสนบาทนะ
พวกเขาว่าเพิ่นชอบ
แพง
ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยขี้ไก่
ทุกอย่างครับ
เอ่อยังบ่ได้ใส่กำเตี้ย
ชอบ ชอบปุ๋ยทุกอย่างเลย
อ่าปีนี้เริ่มสตาร์ทละ
ตัวนี้ชอบปุ๋ยทุกอย่างแล้วที่สำคัญคือชอบแดดด้วย
ถ้าถ้าออกแกนแล้วเดี๋ยวจะเอาขี้ไก่มาใส่ละ
ครับชอบแดดด้วยถ้าสมมุติว่าเออต้นต้นไม้ใหญ่ต้นฉำฉาอะไรพวกนี้เราแต่งกิ่งหน่อยนะไอ้พวกนี้ให้มันโตขึ้นไปก่อนแล้วไปสู้กันเนี่ยคือโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันมาแต่งเอาขายขายให้มันแต่งกิ่ง
แต่งกิ่งแล้วก็ให้ให้ตัวนี้ขึ้นได้รับแดด
เออ มันจะได้ขึ้นได้แสงแดดมันจะได้โตดี
ได้แสงแดดคราวนี้เขาจะโตขึ้นโตขึ้นทุกปีบ้วนมาก
สักตัวนี้เดี๋ยวให้แกตัดออกเพราะมันโค้งไม่ได้เรื่อง
ครับ มันมันไม่สวย
เดี๋ยวเอา เอาไปโกกเลย
ครับ
เอาไปโกก
กิ่งนี่ผม
อ๋อ
ขาย
กิ่งกิ่งของพยุงเนี่ยผมเอาไปทำยาเกี่ยวกับโรคโรคเก้าเข่าบวม
อ๋อครับผม
อ่าเพราะว่ามัน
เพราะแกเป็นหมอไง
ขึ้นว่าพยุง
แกจะรู้ผลสมุนไพรเป็นยังไงแกจะรู้หมดอ่ะ
อันนี้พอมันเป็นสมุนไพร สุดยอดเลยทำเป็นยาสมุนไพร
อาจารย์ อาจารย์ตัวนี้นะครับเขาทำชา
ครับ
ในประเทศจีนนี่เขาเอาใบเนี่ยเอาใบอ่อนนะยอดอ่อนนี่ไปทำชาไปทำชาแล้วชานี่ไม่ใช่ชาธรรมดานะครับราคาแพงด้วยก็คือว่าตัวนี้บำรุงโลหิตเกี่ยวกับระบบไหลเวียนโลหิตสำหรับคนจีนเขาเชื่อถือนะตัวนี้
ถ้า ถ้าเป็นเบาหวานนี่
ก็ทำอยู่ตอนนี้คิดจะทำอยู่แล้ว
ฮะ
ครับ
เอาไปทำชา
ถ้าเป็นเบาหวานนี่ต้มกินแล้วได้ไหมเนี่ย
แล้ว สุดยอดรสชาติดีมากอันนี้คือทำมาแล้วแล้วมีคนขายเยอะแยะเลยในประเทศจีนแต่แต่คนไทยยังไม่รู้แล้วทำเองนะในประเทศไทยผมชิมมาแล้วนะครับพ่อเลี้ยงสมชายนี่ทำให้ผมชิมคนแรกๆเลยหอมมากนะหอมมากแล้วแล้วมันมันดีกับ
เอา
ระบบไหลเวียนโลหิต
เอายอดมาแล้วตากแดดไหมครับ
ก็เอายอดมาก็มันมีวิธีการของเขาคือตากแดดแล้วก็เอามาคั่วนะเอามาคั่วทำเหมือนเหมือนชาเลย
โอ้คั่วแล้วก็ คั่วแล้วก็เอาไปต้มกิน
วิธีการทำชาไม่ยากเลยแล้วก็ทำตากให้มันแห้งพัดลมเป่าตากให้มันแห้งนะครับ
เฮ้ยอย่างนี้เบาหวานลงได้ไหม
อูสบายเลยครับสบายเลยตัวนี้
เพราะผมเป็นเบาหวาน
ลอง ลองดูครับอันนี้มันมันดีจริงนะฮะท่านผู้ชมครับก็ถือว่าวันนี้นะครับเรามีโอกาสที่ดีมากที่มาดูไม้นะครับที่เข้าแก่นชุดแรกของจังหวัดแพร่แล้วในจังหวัดของท่านที่ท่านอยู่นะครับผมบอกเลยนะผมเชื่อเลยนะว่าทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกนะครับแล้วจังหวัดของท่านมีคนที่ปลูกครบสามปีกว่าแล้วและเข้าแก่นแล้วด้วยแล้วท่านปลูกหรือยังนะครับปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนปลูกไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยไม่มีไม้ชนิดไหนที่แพงกว่าไม้พยุงแล้วในประเทศไทยอ่ะแต่ตัวนี้นะครับเป็นพยุงที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดที่ท่านจะไม่ปลูกนะฮะปลูกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ